กำลังพลชุดลาดตระเวนระยะไกลกองกำลังนเรศวรร่วมกับฝ่ายปกครองอำเภอวังเจ้าจังหวัดตากและเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรวังเจ้าพยายามสกัดจับรถยนต์กระบะ3คันที่ขับหลบหนีการตรวจค้นก่อนที่เจ้าหน้าที่จะสามารถสกัดจับได้2คันบนถนนภายในหมู่บ้านท่าทองแดงหมู่ที่7ตำบลนาโบดอำเภอวังเจ้า พร้อมควบคุมตัวของคนขับรถซึ่งเป็นคนไทย1คนและบุคคลต่างด้าวชาวโรฮิงญาอีกจำนวน17คนเป็นผู้ชาย17ผู้หญิง1ค่ะ จากการสอบสวนในเบื้องต้นทราบว่าทั้งหมดเป็นชาวโรฮิงญาที่ลักลอบเดินทางมาจากรัฐยะไข่ของประเทศเมียนมาซึ่งต้องใช้การเดินเท้ามาเป็นระยะเวลากว่า1เดือนจึงจะมาถึงแนวชายแดนด้านตรงข้ามกับอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก จากนั้นก็มีกลุ่มผู้นำพาลักลอบข้ามชายแดนแม่น้ำเมยไปยังจุดนัดหมายแล้วก็จะมีรถไปคอยรับเพื่อนำไปส่งอีกทอดหนึ่ง และให้ชาวโรฮิงญาทั้งหมดนะคะเดินเท้าลัดเลาะตามป่าข้ามแนวเทือกเขาถนนธงชัย และผู้นำพาจะขับรถยนต์กระบะมาคอยรับลักลอบเดินทางกันลงไปในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้เพื่อที่จะมีเป้าหมายปลายทางคือข้ามไปยังประเทศที่ 3 อย่างไรก็ตามเจ้าหน้าที่ยังคงจัดกำลังติดตามค้นหารถยนต์กระบะอีกคันหนึ่งที่หลบหนีไปได้ซึ่งมีการพาชาวโรฮิงญาหลบหนีไปจำนวนหนึ่งต่อไปก็จะมีการนำตัวมาสอบสวนขยายผลเพื่อดำเนินการตามกฎหมายค่ะ